โยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับ แอดออฟ อีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับเกม Counterside กันต่อคุณผู้ชมนะครับใน EP ที่ 2 แล้วนะครับ กับไกด์ที่ผมจะพยายามไล่เรียงนะครับทำกันต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับบอกเลยว่าเป็นเกมอวยของผมมากๆ อย่างแน่นอนนะครับ ดูที่หน้าจอก็ดูแล้วคุณผู้ชมนะฮะอ่ะโอ้ยจะหา UI เอาไม่ขึ้นนะครับในไกด์วันนี้เนี่ยจริงๆ ผมจะมาทำเรื่องของการหาเงินพอดีเลย แล้วจังหวะมันประจวบเหมาะมากๆนะครับกับ patch ใหม่ที่มาพอดีทำให้เราเนี่ยมีที่ฟาร์มเงินที่ใหม่กันบอกเลยว่าฟูฟ้าอู้ฟู่อย่างแน่นอนนะครับแต่ขอบ่นก่อนนิดนึงจริงๆ ผมอัดเสร็จไปแล้วคลิปนี้นะครับแล้วรวมเนื้อหาไว้อย่างแน่นเลย ปรากฏคลิปเสีย อันนี้คือการอัดรอบที่ 2 ผมโคตร fail เลยขอบ่นนิดนึง <laughs> อัดใหม่รอบ 2 ก็ยังคงพยายามอัดอยู่นะครับ มาเรามาเริ่มกันนะครับ แต่ว่าก่อนจะพาไปฟาร์มเนี่ยนะครับต้องบอกกันว่ากิจกรรมก็มาเยอะมากเช่นกันนะครับ เพราะว่าที่ฟาร์มเนี่ยมันดันไปอยู่ใน map ของกิจกรรมที่เราต้องไปลงอยู่แล้วนะครับ แล้วมันดันบังเอิญ drop เงินดีมากซะเหลือเกินก็คือที่อีเวนต์นะครับ แล้วก็มาที่ทางแยกของปฏิบัติการผู้หาเส้นทางนะครับ กับ 2 สาวหรือเปล่านะครับสองคนนี้เป็นใครอย่างไรอย่าลืมไปเล่นกันนะครับ บอกเลยว่าอีเวนต์นี้สนุกมาก เนื้อเรื่องไม่ได้ยาวมากแต่สนุกนะครับ เหมือนจะกาวหน่อยๆ แต่ตอนจบก็ซึ้งดีคุณผู้ชมใช้ได้เลยนะครับ นี่เลยก็สามารถเข้ามาได้นะครับ มีโหมด normal กับ hard เป็นปกติเลยนะครับ โดยที่ด่านพวกนี้เนี่ยเราจะฟาร์มอยู่ที่โหมด hard บอสสุดท้ายนะครับ3-2นี่เลยคุณผู้ชมนะครับ เราจะได้เงินรอบละ 52,000นะครับ อันนี้รวมกับ buff นะ buff ที่เพิ่ม EXP กับเงินที่ทุกคนจะได้อยู่แล้วนะครับ เป็นเวลา 10 วันนะถ้ามี buff นี้อยู่นะจะได้เงินรอบละ 52,000เลยทีเดียว แต่ว่ามันก็ไม่ได้เรียกว่าง่ายสักขนาดนั้น แต่ผมเนี่ยยังเป็น ID อายุ 5 วันที่ยังไม่ได้เติมเงินนะครับผมก็ผ่านได้นะ อาจจะด้วยว่าผมอาจจะมีตัวละครที่พอโอเคอยู่นะครับเนี่ยผมยังอยู่วันที่ 5 อยู่เลยนะครับ day 5 อยู่นะครับยังไม่ 6 7 ด้วยซ้ำนะครับยังไม่ได้ใบเลือกเลยเนี่ยอยากได้มากเลยครับ I need อลิซาเบธซะเหลือเกิน เอาไป PVP โดดตื้อหัวเซียวลินอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ยังคงไม่ได้เติมเงิน แต่ใกล้จะได้เติมแล้วครับนะฮะนี่เลยเห็นไหมเฉินเจีย SSR ผมยังไม่ปลดล็อกเลยครับอยากเติมมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็คคุ้มๆนะครับอย่างอันเนี้ย89 บาทนะครับโคตรคุ้มคุณผู้ชมนะครับยังไม่ได้ซื้อเหมือนกันนะเหลืออีก 10 วันเนี่ยต้องซื้อแล้วรอ CGC ทำเติมถูกให้อยู่ และเนี่ยครับที่จะทำให้ผมลาออกจากวงการสายฟรีโอ้ my god skin ใหม่ 2 ตัวนะครับนี่เลยครับนั่นก็คือคารินวองและจูชิยองนั่นเองนะครับซึ่งชื่อมันอาจจะคุ้นๆนะครับแน่นอนครับร่างต้นนะครับมาจากพี่ไคลวองนั่นเองนะครับตัวละครที่ตั้งโล่ 2 ตัวที่คนมักจะใช้เป็นตัวแรกในการปั้นเสมอๆเลย รอบนี้เข้ามาเป็นเวอร์ชันสาวนะครับแต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยไปดูเองแล้วกันนะครับว่ามีความเกี่ยวข้องมายังไงถึงกลายเป็นสาวแซ่นางนี้ซะได้แล้ว skin เขาแบบว่าผมไม่สามารถ ต้านทาน damage ได้จริงครับกับหน้าตาอันขาวกลมนะครับของพี่คายวองนะครับที่มาในนามคารินวองนะครับแล้วชุดว่ายน้ำดึงเสื้อทำไมล่ะครับดึงทำไมแล้วเปียกทั้งตัวขนาดนี้นะครับโอ้ my god นะครับใครมันจะไปต้านทานไหวนะครับรวมถึงอีกชุดหนึ่งนะครับนั่นก็คือจูชิยองนะครับนักดาบ VIP นะครับจากอาตีของเรานะครับจูชิยุนนะครับกลายเป็นสาวๆเรียบร้อยนะครับกับการอาบแดดเหงื่อเปียกทั้งตัวนะครับแล้วก็เอานิ้วจุ่มวิปครีมแล้วก็ ขอไปป้อนได้ไหมจ๊ะนะครับไม่สามารถต้านทาน damage ได้จริงๆครับแม้ว่าตัวร่างต้นของน้องนางจะเป็นผู้ชายทั้งคู่ก็ตามนะครับเผื่อใครลืมหน้าลืมตานะครับคารินหว่องก็มาจากพี่คายหว่องนี่แหละนะครับรวมถึงจูชิยองก็มาจากจูชิยุนอาติของเราตัวที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะรำคาญนะครับเพราะว่าใน PVP เนี่ยคนที่เล่นเป็นมันปวดเหลือเกินนะครับขัดได้ขัดดีขัดอยู่นั่นแหละนะครับเป็นตัว CC ที่น่ารำคาญนะครับผมใน PVP นี่คนใช้เก่งๆเยอะอยู่เหมือนกันแล้วอันตรายมากซะด้วยนะครับนั่นก็คือสินค้าหน้าเปนะครับรวมถึงตู้นะครับในเมื่อมี skin ก็ต้องมีตู้ถูกไหมกับตู้สุ่มนี่เลยนะครับคารินหว่องนะครับตอนแรกผมมองเป็นโมริรัน <laughs> เหมือนไหมคารินหว่องเนี่ยมันจะเป็นตัวร่างต้นนะครับที่มาจากคายหว่องนั่นแหละนะครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นของพลซุ่มยิงแทนนั่นเองนะครับโดยที่ตัวนี้จะมีจุดเด่นในด้านการยิงอากาศนะครับมันตีออลนั่นแหละนะครับบนล่างได้หมดนะครับเป็นพลซุ่มยิง sniper นะครับแต่ว่าจะมีพวก skill ต่างๆเนี่ยนะครับในการยิงนะครับ damage ต้านอากาศแรงขึ้นเห็นไหมมันจะตีอากาศแรงมากๆเลยนะครับเจอพลบินเจอมอนเจอ PVP นะครับต่างๆเนี่ยยิงอากาศโคตรแรงแล้วก็มี skill โล่คล้ายๆกับตัวของร่างต้นอย่างไควองแต่มันจะเป็นโล่วิ่งคุณผู้ชมโล่มันจะขึ้นรถแล้วผลักมอนออกได้ดันบรึ้นไปเลยนะครับเพราะว่าโล่ไควองเนี่ยมันจะเป็นโล่2ชั้นที่เลเวลเต็มใช่ไหมชั้นนอกชั้นในนะครับโล่ชั้นนอกจะ stun ได้โล่ชั้นในจะหนามากอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะมีความคล้ายคลึงแล้วก็เด่นเรื่องการยิงอากาศครับอันนี้ก็ถือว่าได้ใช้อยู่แต่ก็ไม่ได้ meta ขนาดยั่งยืนยงขนาดนั้นนะครับก็ตก meta เอาในอนาคตถ้าเทียบจากเกาหลีนะครับไม่ได้ใช้ยาวแต่ถ้าใครอวยก็เล่นได้เพราะก็มีจุดเด่นอยู่เหมือนกันอีกตัวคือจูชิยองนะครับก็มาจากจูชิยุนนั่นแหละนะครับอาตีของเรารอบนี้ไปเป็นสาวๆแหวกอกเซ็กซี่พอเล็กน้อยนะครับก็เขาบอกว่าไม่ได้ a must เท่าไหร่นะครับมีเล่นได้ก็ดีนะครับแต่ว่าไม่ได้เท่าคารินนะเขาบอกว่าถ้าเกิดจะหาเนี่ยหาคารินดีกว่านะครับยังดีกว่าจูชิยองแต่ถ้าเกิดเราอวยสามารถซื้อมาเปมาหาเล่นได้ทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะ costume ที่เรียกได้ว่า meta อยู่ชั่วคราวแต่ costume อยู่ตลอดไปครับทุกคนครับ อยู่ตลอดไปนะครับผมเข้ามาให้ดูอีกรอบนะครับเพิ่มความอยากนะเอ้ยโทษโทษโทษทำไมมันซูมเข้าตรงนี้จะซูมหน้า ซูมหน้าไปเลยนะครับนี่ฮะ costume ที่ควรจะมีร่างต้นนะครับในการเอาไปใส่นั่นเองนะครับผมอย่าลืมคลิกหนึ่งทีเพื่อความฟินด้วยนะครับดูแอนิเมชันน้องๆนะครับเป็น skin ทองด้วยนะครับมีเปลี่ยนแอนิเมชันนะอ่ะโอเค เราไปเข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับเกี่ยวกับการฟาร์มเงินนะครับในคลิปนี้นะครับล่อมา 5 นาทีแล้วยังไม่มีเนื้อหาหลักของเราเลยนะครับให้ไปที่ปฏิบัติการนะครับจะมีอีเวนต์อยู่ของเรานะครับด้านล่างสุดนะครับเป็นทางแยกปฏิบัติการผู้หาเส้นทาง ซึ่งผมว่ามันก็ไม่ได้ยากอ่ะเพราะว่าผมก็เคลียร์หมดแล้วนะครับดาวเต็มทั้งคู่ทั้งธรรมดาแล้วก็โหมดยากนะครับโดยที่เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับจะมีการฟาร์มของเจ้าเม็ดนี้นะครับนี่เลยอัญมณีทางแยกเนี่ยเอาไปแลกของที่ร้านค้าอีเวนต์ได้นะครับของดีๆทั้งนั้นนะครับมากมายเต็มไปหมดชิปแอนเดลเป็นซองพี่น้องเลยนะครับมีตัวกาชานะครับตู้ rate 10 ใบนะครับมีพวกคูปองแลกแกนนะครับแกนขนาด 10 อันแกนพิเศษนะครับวัสดุยานรบนะครับ5อัน 5 ครั้งคือได้เยอะมากคุณผู้ชมมีควอตนะครับเป็นเพชร 1,000 เพชรนะครับมีพวกของเซตทองนะครับเข็มดันเต้นะครับมีปุ่มปรับเวลาดันเต้นะครับเซตตัวเรือนดันเต้ทอง T5 ด้วยแล้วกลไกดันเต้นะครับ4ชิ้นชิ้นละครั้งนะครับมี XP นะครับ50 เล่มสีม่วงนะครับมี Binary Set นะครับมีตังเป็นเครดิตนะครับเป็นเศษนะแล้วก็มี skill แดงนะครับขั้นสูงนะครับสามารถเอาไปอัพ skill ได้ซึ่งผมบอกเลยว่าผม happy มากคือทีมมันโตเร็วมากจากการที่แลกของพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นการปั้นตัว 6 ดาวนะครับจากการแลกแกนสีแดงทำเคาน์เตอร์นะครับหรือจะทำหุ่นยนต์สีเขียวอะไรก็ได้ skill เนี่ยของทีเด็ดเลยคุณผู้ชม skill แดงผมเอาไปอัพมิฟูยุ skill ขี้โกงเต็มเรียบร้อยนะครับได้เจาะเกาะ 20 มา very good อ่ะทีนี้เราไปลง3-2 กันนะครับเพื่อให้ดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับรางวัลหลักเนี่ยก็ยังคงเป็นตัวของอัญมณีทางแยกนะฮะที่เราเอาไปแลกของในร้านค้าที่ผมพาไปดูเมื่อกี้แหละนะครับพยายามแลกให้ครบนะครับเพราะของดีทุกอันมีกรอบให้ด้วยนะครับแล้วก็ทีเด็ดของเขาเนี่ยไม่หมดแค่นั้นนะครับแล้วก็ทีเด็ดของเขาเนี่ยมันยังไม่ได้หมดแค่นั้นนะครับมันยังมีตัวของฮีโร่ให้เราเนี่ยสุ่มได้รับ drop มาเป็นตัวเลยนะคุณผู้ชมนะครับมีตัว R อยู่ประมาณเท่าไหร่ล่ะ9ตัวนะครับให้ได้ลุ้นแล้วก็มีตัว N อยู่ 5 ตัว แล้วของดีมากมายไปหมดนะครับซินดี้ลูเปอร์น้องเลื่อย R นะครับตัวเทพใช้ได้เลยนะครับไอรี่นะครับน้องไอติมนะครับสายแท้งตัว R ปั้นได้เช่นกันนะครับรวมถึง Assault Trooper นะครับสายทหารนะครับเป็นพลยิงจู่โจมตีบนอากาศก็ได้พื้นก็ได้ดีเหมือนกันนะครับรถถังไวฟูนะครับฮาวจากกลสายแท้งนะครับเลือดเยอะดันมอนได้ก็ดีเหมือนกันนะครับสามารถปั้นได้สบายๆเลยนะครับแล้วก็จะมีตัว N นะฮะอย่างพวกโพโลก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะเป็นสเปโร่นะครับที่เป็นโดรนนะครับ2ตัวนะครับเดอใครเล่นสายจักรกลเนี่ยก็สามารถปั้นได้ทั้งคู่เลยนะครับโดนยิงอากาศเก่งมากนะครับผมก็สามารถเล่นได้เนี่ยสุ่ม drop ซึ่งผมก็ได้มาเยอะแล้วนะเอาไปปลดแบบซินดี้ดาวเต็มไอดี้ดาวเต็มนะครับน้องไอติมนะหรือว่าจะเป็นพวก Assault Trooper Hound ดาวเต็มก็ได้ แต่ว่าก็อย่าลืมดันเลเวลมันคู่กันไปด้วยนะครับถึงจะทำพวกดาวเต็มได้นั่นเองนะครับก็ถือว่าคุ้มมากๆมีฮีโร่สุ่ม drop ให้ด้วยนะครับรวมถึงพวกอุปกรณ์ต่างๆ T4 สีฟ้าก็มีสุ่ม drop เช่นกันจากที่นี่นะครับแล้วก็มีพวกXP นะครับสีฟ้าสีขาวนะฮะแล้วก็ XP CEO นะครับบัญชีของเราแล้วก็ตังนี่แหละครับความเทพคือตังเนี่ยรอบละ 52,000 บวกบวกถ้ามี buff นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ายากไหมแค่ไหนนะครับ Energy 570G นะครับแล้วก็ศัตรูมีแค่ 4 ตัวนะครับมันจะมีตัวของอากาศเนี่ยน่ารำคาญนะครับแล้วก็ด่านเนี่ยจะมี buff นะฮะเป็นของตัวใหม่ 2 ตัวคือคารินวองนะครับแล้วก็ พี่ตีแบบผู้หญิงเมื่อกี้นะครับจะตีแรงขึ้น 50% แล้วก็มีหลบมั้งมีตีมีหลบอ่ะเดี๋ยวเข้าไปในด่านจะเจอนะครับแล้วก็ตัวนี้น่ารำคาญตัวโล่เนี่ยอึดมากๆนะครับตัวนี้เฉยๆส่วนบอสจะมี skill เลเซอร์นะครับซึ่งต้องระวังนะครับประมาณกลางเกมจะยิงเลเซอร์มาเราอาจจะตายแล้วก็โดนไอตัวโล่เนี่ยดันมาติดบ้านเราได้อ่ะลองไปดูกันนะครับทีมผม ใช้เป็นแบบนี้อยู่นะครับก็จะมีชิฟูยุนำหน้าเป็นกึ่งแท้งไปในตัวนะครับมีไควองนะครับต้องบอกว่าชิฟูยุผม skill 2 เต็มเรียบร้อยนะครับ skill นี้เพื่อเอาเจาะเกาะจาก 10เนี่ยเป็น 20% นะครับทำให้จบไวขึ้นแล้วก็ชัวร์ขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ไควองแน่นอนครับเป็นตัวแรกที่ควรจะอัพ skill โล่ให้เต็มนะครับเพื่อเอาโล่ 2 อันทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นเซลลินอันนี้เพิ่งอัพเลเวลมาตอนแรกประมาณ 50 เองนะครับ skill ยังไม่ได้อัพเลยเพราะว่าของหมดนะครับเอาไปทำ2ตัวแรกก่อนยัง4ดาวอยู่เลยเลเวล68นะครับเป็นพล sniper ที่ damage แรงอยู่แล้วนั่นเองนะครับเคยแนะนำไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับแล้วก็จะมีตัว heal อย่างอีฟลีนตัวม่วงนะครับ heal โลกสลายมากคือ heal อย่างเดียวเกิดมาเพื่อเป็นถัง heal เคลื่อนที่นะครับ very good เลยนะครับเวล65 3 ดาวนะครับฮิลเด้นะครับเอาไป buff counter นะครับทำให้ฝั่งเคาน์เตอร์เราเก่งขึ้นเพราะผมเล่นเป็นเคาน์เตอร์หมดเลย8ตัวนะครับแล้วก็เอาไปเป็นกึ่งแทงค์ด้วยผมใช้ฮิลเด้แทงคู่กับชิฟูยุชอบมากเลยอ่ะคือกลายเป็นดูโอที่ชอบมากผมไม่ได้ใส่ pure tank เลยนะครับไม่ได้ใส่ลุง เฟนริวนะครับไม่ได้ใส่น้องโล่ไอติมไม่ได้ใส่พวกตัวแท้งดิบๆอย่างฮาวก็ไม่ได้ใช้นะครับใช้ทีมเนี้ย happy มากๆเลยเดี๋ยวไปเล่นให้ดูกันนะครับแล้วก็น้องยังฮาริมนะครับตัวนี้ก็ ล่มสลายกับตู้มานะครับล้างไปเต็มๆ150 โลนะครับตั้งแต่วันที่3ของ ID นะครับโดยที่ยังไม่ได้เติมเงินฉะนั้นเนี่ยทุกคนมีอยู่แล้วนะครับถ้าใครที่โชคดีได้ก่อนล้างตู้คุณก็เอาตั๋วไปเปิดกาอึนต่อก็ได้ด้วยนะครับ very good เหมือนกันนะครับก็เอาฮาริมมาใช้ด้วยนะครับแล้วก็มีเฉินเจียตัวละครที่สามารถเติมเงินครั้งแรกก็ได้เลยหรือว่าจะสุ่มตู้ก็ได้นะครับเป็นตัวน้องแยกร่างผมก็เก็บมาเวล69เอามาช่วยเติม damage นะครับเป็นพลไรเฟิลแล้วก็สุดท้ายเป็นยูมินาตัวฟรีที่มีในเกมนะครับทั้งมีนาแล้วก็ทั้งฮิลเด้เอามาลงทั้งคู่นะครับอ่ะแล้วก็ใช้ยานเป็นเกล็บเนียนะครับยานที่เลือกมาให้แก่ทีมของเรานะครับซึ่งก็เป็นยานที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายนะครับแล้วก็เพิ่ม buff โจมตีของเคาน์เตอร์ด้วยนะครับใครที่เล่นเป็นฝั่งเคาน์เตอร์เนี่ยใช้ยานนี้จะมี buff เคาน์เตอร์นะครับให้พลังโจมตีเนี่ยเพิ่มมากขึ้นสบายๆนะครับอ่ะโอเคว่าแล้วเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับว่าผมจะไหวไหมนะครับ let's go ไปเลย มา ผม auto ทุกอย่างนะครับยังไม่กดซ้ำแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้ดูรอบแรกก่อนนะครับมา นี่เริ่มมาครับก็จะเป็นชิฟูยุนะครับ กับไควอง2ตัวแรกที่ผมเอาลงนะครับชิฟูยุเป็นกึ่งแทงเอาไปลงนะครับไควองเห็นไหมจะมีโล่2อันแล้วครับอันนี้ skill เต็มนะครับมีโล่หน้ากับโล่ข้างในโล่หน้าจะ stun มอนได้ด้วยนะครับความน่ารำคาญคือมันจะมีพวกค้างคาวเนี่ยตัวกีกี้เนี่ยนะครับคอยยิงเยอะแยะมากมายผมเอาอีฟลีนต่อนะครับเพื่อเอามาฮิวยื้อไว้นะครับไม่ให้ชิฟูยุตายแล้วสักพักหนึ่งเดี๋ยวนี่ครับหัวขาวฮิลเด้จะมาพอดีนะครับก็ทำให้เราเนี่ยมี2ตัวชนครับนี่ก็ผ่าจันทาไปครับพาคูณ2นะครับไอตัวโล่มาแล้วตัวนี้น่ารำคาญคุณผู้ชมไอตัวโล่ตัวเนี้ย ถ้าเราเคลียร์มันไม่ได้ครับมันจะดันเราถึงบ้านเลยนะแล้วไอตัวบอสจะยิงเลเซอร์นะครับจบ ผมจะเล่นจบประมาณ 57 วินาทีนะครับเพราะว่ามันจะมีเสี่ยวหลินลงมาพอดีเลยนะครับพอมีเสี่ยวหลินมาปุ๊บก็จะยิงปั้งตายเลยนะครับเนี่ยก็จะทำให้ผมได้ challenge ครบ 3 ดาวด้วยนะครับทีนี้มาดูของรางวัลนี่เลยไอรี่เห็นไหม drop เป็นตัวครับน้องไอติมใครที่ไม่มีตัวแท้งสีม่วงอย่างลุงเฟนเลียเนี่ยนะครับสามารถใช้ไอรี่ได้นะครับไอรี่หรือฮาวก็ได้แล้วแต่เรานะครับว่าเราอยากเล่น deck ไหนบางคนอยากเล่นเคาน์เตอร์ก็มาเล่นไอรี่บางคนอยากไปเล่น deck จากกลนะครับ mechanic ก็ไปเล่นฮาวก็ได้รถถังก็เก่งตัว R เหมือนกัน drop ดันนี้ก็มีนะครับนี่ครับเงินเนี่ยได้ถึง 52,000 จาก buff 30% ตัวของ buff ด้วยนะครับแล้วก็ XP ต่างๆมากมายนะครับอ่ะผ่านและเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมไปลงแบบ auto ให้ดูอีกสัก 2 รอบแล้วกันนะครับสามารถตั้งค่า auto ได้นะครับจากการกดขวาบนตรงนี้แล้วก็กดที่ค่า max เลยก็ได้นะครับเพื่อให้มันเล่นจนกว่า Energy เราจะหมดนั่นเองผมก็ลงได้ 5 รอบแบบนี้เป็นต้นนะครับถ้าใครเล่นบนมือถือนะครับอยากที่จะประหยัดแบตก็สามารถกดโหมดประหยัดพลังงานเพื่อ turn on ตรงนี้ได้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวไปลงให้ดูอีกสัก 2-3 รอบแล้วกันนะครับเพื่อดูว่ามันจะค่อนข้าง safe แค่ไหนเผื่อแบบมันแตกไงคุณผู้ชมนะครับมาเนี่ยครับคารินเห็นไหมโจมตี 50 แล้วก็หลบหลีก 50 นะครับคารินว่อง กับตัวใหม่นะครับยูชิจองปะยูชิจองยูชิจุนหรือยูชิจองวะจำไม่ได้แล้ว ชื่อมันคล้ายๆกันนะครับล้อเลียนกันมาเนี่ยฮะชิฟูยุก็จะไปฟันนะครับนี่แล้วก็เอาอีฟลีนมา heal เพื่อยื้อไม่ให้ชิฟูยุตายนะครับถ้าชิฟูยุไม่ตายเนี่ยสบายครับเดี๋ยวฮิลเด้ผมจะเดินมาแล้ว มา buff โจมตีให้ด้วยนะครับเป็น passive ของฮิลเด้นะครับตัวฟรีตัวแรกที่เกมแจกมานะครับเป็นตัวแกนหลักของเรื่องเลยเป็นอาจารย์เห็นไหมเนี่ยบางทีถ้าเกิดคายว่องเนี่ยมันไปลงโลกไกลๆอย่างเงี้ยแล้วฮิลเด้มันเดินไปลึกๆอ่ะไอตัวโล่มันอ่ะมันจะมึนครับ แล้วมันจะไปกลางหันตูดให้เห็นไหมเห็นไหมไปกลางหันตูดให้เฉยครับเนี่ย55 วิจบเรียบร้อยอันนี้ ID ผม5 วันยังไม่ได้เติมก็ถือว่าเล่นได้แต่ว่าตัวทองผมค่อนข้างจะครบแล้วก็เอาน้องมาแล้วนะครับมันก็สามารถเก็บ XP ได้ด้วยนะครับเก็บเวล8ตัวไปได้เลยหรือว่าใครที่มีตัวที่ดีกว่านั้นนะครับเล่นมาเยอะทำเวล100แล้วเนี่ยสามารถเอาตัวเด็กมาแบกได้นะครับ ตัวเด็ก6ตัวแบก2ตัวก็ได้ถือว่าเก็บเลเวลตัวเด็กไปพังๆก็ได้เช่นกันจะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์เปลืองสมุด XP ไปอัพด้วยนะครับอ่ะ เนี่ยเห็นไหมโจมตี50หลบหลีก50นะครับ2ตัวละครใหม่ใครที่เปิดตู้มาสามารถปั้นมาลงได้ก็จะเล่นง่ายขึ้นอีกตีแรงครึ่งหนึ่งหลบได้ครึ่งหนึ่งสบายๆนะครับเนี่ยเห็นไหมโล่มันมา stun ตรงนี้แล้วนะครับเนี่ยไอ้พวกกีกี้บินก็จะบินก็จะยิงติดนะครับใครที่มีคารินว่องมันก็จะมาวิ่งยิงตัวบินได้เลยนะครับฮิวให้แล้ว เรียบร้อยนะครับ ล้มไปหนึ่งทีแล้วฮิวเด้มาแล้ว ฮิวเด้วิ่งมาใครว่องยิงไปปาดดาบไปครึ่งหลอดนะครับตัวโล่มาแล้วเนี่ยตัวโล่มามันจะน่ารำคาญครับบางทีเนี่ยมันจะดันมาอย่างเงี้ยดันไปจนสุดเลยนะแล้วจะโดนตัวกีกี้พวกนี้ยิงยาระเบิดก็ต้องระวังนิดนึงนะครับแต่ว่าผมอัพตัวอัพ skill มาเยอะแล้วมันก็ค่อนข้างจะสบายขึ้น ตอนแรกๆที่ผมเล่นนะระเบิดครับเล่น5แตก1เล่น4แตก1อะไรเงี้ยแล้วเราก็คอยเอาของที่ได้ครับไปแลกของในร้านค้ากิจกรรมนะครับแล้วก็ไปอัพตัวอะไรให้มันมากขึ้นนะครับมันก็จะค่อนข้างการันตี confirm ในการผ่านมากขึ้นนะครับเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยผมตีตัวของไอโล่ไม่ตายเนี่ยมันก็จะเวลาเลยมานิดนึงเป็น1นาที9วิแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับอ่ะ มาอีกแล้วไอติมอีกแล้วโอ้ my god ไอรี่อัลฟอร์ด นี่น่าจะขึ้น 5 ดาวได้แล้ว 4 ดาวดิ สีฟ้าใช่ไหม สีฟ้ามันจะตัน4ดาวนะครับ แต่ว่าต้องอัพเลเวลไปด้วย ซึ่งผมสมุดหมดแล้วครับ ได้ตังค์มาเยอะมากนะครับ รอบละ 52,000 บวกๆอ่ะคุณผู้ชม very good นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยว่าถ้าเกิดเป็นห้องนอกรอบเนี่ย เขาจะฟาร์มแบบไหนกันนะครับ อ่ะ โล่โยนมา 2 อันนะครับ พอคุณผู้ชมมี skill คายหว่องเต็มกับชิฟูยุเต็มเนี่ยก็จะสบายขึ้นเยอะเลย แต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีตัวตามนี้เนี่ย มันไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะครับ ผมตัวน้อยจะตายเพิ่งเล่นมาไม่กี่วันเองนะครับ ใครที่ตัวแน่นกว่านี้หรือมีตัวที่ดีกว่านี้เนี่ยสามารถลองหาสลับตัวอื่นมาเล่นก็ได้นะครับ ก็มีวิธีการผ่านได้หลากหลายเหมือนกัน ยิ่งตัวแน่นยิ่งผ่านง่ายนะครับ ฟาร์มใช้เวลาน้อยกว่านี้อีกนะฮะ เนี่ยครับติดตัวโล่แล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ ตัวโล่มันไปยืนกลางตรงบอสพอดีครับ ก็ถือว่าโดนกระทืบไปฟรีๆนะครับ ฮิวไป ฮิวแล้วก็ยิงตุ้มแตกประมาณ 54 วิโซนนี้นะครับ เรียบร้อยโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการทดสอบ auto ให้ดูเนาะ นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้รถถังมาอีกตัวหนึ่งแมว รถถังซูซิลก้าอ่ะเรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตหยุดการเล่นซ้ำนะครับ เนี่ยได้ของมาประมาณนี้นะครับ 52,000 ตังค์3รอบก็150,000แล้วครับ เห็นไหมตังค์คือแล้วบลูบวก150,000กระฉูดมากๆ แล้วเราก็เอาก้อนเนี้ยก้อนแดงเนี่ยไปแลกของในร้านให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยมีตั๋วกาชาเนี่ยซื้อมาเลยครับ 1,500 ซื้อมาปั๊บเรียบร้อยโซเอา10 ใบนะครับ แล้วก็มีกรอบมีอะไรเนี่ยแลกให้ครบนะครับ ย้ำเลยนะครับแลกให้ครบ แล้วถ้าคุณเล่นด่านเนี้ยแลกของไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีตัวของรางวัลให้ด้วยนะครับ ให้ back กลับไปที่ล็อบบี้ จะเจอกับรางวัลด้านซ้ายล่างนะครับ เราก็เลื่อนลงไปล่างสุดครับ ปฏิบัติการผู้แสวงหาเส้นทางนะครับ เห็นไหมมันจะมีการใช้อัญมณีทางแยก 4,000 เม็ดได้ของเนี่ยแล้วก็แจกเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมเนี่ยใช้ 5,000 เม็ดก็ได้อีก login ทุกวันนะครับแล้วก็มีพวกการใช้งานได้หนังสือ skill เล่มแดงด้วยนะครับ ดูดิ มันมีแลกแบบ 8,000 เม็ด 9,000 เม็ด 10,000 เม็ดเนี่ยให้ทีละ 5 เล่ม 5 เล่ม 5 เล่มอะ skill แดงขั้นสูงอะ very good เลย EXP นะครับม่วง 10 ใบ 10 10 10 10 10 10 10 10 เป็นตับเลยครับ แค่เคลียร์ด่านไปเรื่อยๆคุณผู้ชม ตัวกาชา 6 ใบเพชร200 นะครับ เพียงแค่เคลียร์โหมดธรรมดาโหมด hard ก็ได้แล้วนะครับเนี่ยเห็นปะโคตรเยอะดีมากๆคุณผู้ชม Energy ก็ได้ด้วยนะครับเนี่ยพยายามมาเก็บให้ครบของดีสุดๆไปเลยครับทำให้เราเนี่ยทำทีมได้ไวมาก แล้วเราก็เอาไปอัพพวก skill นะครับให้แก่เคาน์เตอร์ตัวหลักของเรานะครับจะเป็นตัวเคาน์เตอร์ก็ได้จะเป็นสายหุ่น mech ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นสาย military ทหารก็ได้เช่นกันแล้วแต่เราเลย ซึ่งผมเนี่ยก็เลยดันมิฟุยุนะครับ6ดาวได้จากกิจกรรมนี้แหละนะครับแล้วก็อัพ skill เต็มด้วยคือ happy มากนะครับนี่เลย skill 2 เต็ม นะครับได้เป็นเจาะเกราะ 20 นะครับขอบคุณกิจกรรมนี้มากๆ แค่ Day 1 ผมก็ทำตัว main ได้แล้วตัวที่2นะครับแล้วก็ผมสามารถ ทำไคว่องนะครับไคว่องเนี่ยมีอยู่แล้วทำไมกลับมานั่นนี้ล่ะ จัดการสินี่ฮะไคว่องผมก็ skill โล่เต็มอยู่แล้วนะครับเพื่อเสกโล่ได้2อันนะครับมีโล่เล็กข้างหน้าแถมอีก1อันด้วย นะครับเนี่ยคือ 2 ตัวแรกอะนะครับที่ควรทำนะไคหว่อง 6 ดาวโล่เต็มกับชิฟุยุ 6 ดาวนะครับได้เจาะเกาะ 20 skill 2นะครับก็ทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นเยอะเลย ที่เหลือก็ไปปั้นเอาจะเอาเสี่ยวหลินก็ได้นะครับสไนคีร้อยสุดโหดสุดแรงนะครับแล้วก็ buff ให้เต็มที่นะครับหรือว่าจะเป็นพวกตัวฮิลนะครับผมอย่างอิฟลีนนะครับหรือว่าจะเป็นตัว sup อย่างยังฮาริมตลอดกาลนะครับตัวแท้งต่างๆเนี่ยคุณลุงนะครับเฟนเรียก็ได้นะครับอื่นๆอีกมากมายแล้วแต่จะปั้นนะครับบอกเลยว่ากิจกรรมนี้ทำให้เราเนี่ยโตไวมากเลยนะครับก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง จริงๆเนี่ย คลิปที่ผมทำเสียไปเนี่ยมันจะมีตัวของ buff ด้วยนะครับมันจะแจก buff เป็น ตัวของ ลดราคาการต่อรองค่าจ้าง หรือว่าการ up level โดยที่เราเสียเงินน้อยลง มันจะเป็น buff ที่อยู่ในจดหมายนะครับผมใช้ไปแล้วนะแต่คลิปมันเสียไงคืออัดไว้ในคลิปหมดแล้วอะแล้วแม่งเสียโคตรหัวร้อนเลยนะครับทำให้เราไม่มีดูในคลิปนี้ แต่ว่าย้ำเตือนนะครับว่าให้ไปฟาร์มตังจากกิจกรรมนี้มาก่อนนะครับแล้วเราจะได้กด buff นะฮะลดการ up level cost ลงนะครับใช้เงินได้น้อยลงถูกมากขึ้นนะครับเนี่ยต่อรอง CEO เนี่ยนะครับเราก็ up level ได้นะครับแต่ว่าผมอัพหมดแล้ว ผมอะทดสอบอัพไปในคลิปที่แล้วทั้งหมดเลยครับ EXP ผมเก็บไว้ทำคลิปสุดท้ายหายหมดแล้วก็คลิปเสียรู้เรื่องนะครับก็อย่าลืมฟาร์มเงินก่อนแล้วก็มากด buff ก็ได้นะครับค่อยมาต่อรองราคา up level กับ CEO หุ่นกระป๋องของเรา ในราคาที่ถูกลง 20%ด้วยนะครับก็จะสามารถทำให้เราประหยัดตังค์ได้เยอะเลยนะครับทำเลเวล100ไปรัวๆได้เลยคุณผู้ชมนะครับกับเจ้า CEO ตัวนี้นะครับส่วนด่านที่เราฟาร์มกันปกติเนี่ยเห็นเขาบอกว่าจะเป็นด่าน ที่เป็นของตัวนี้สัญญาอิสระนะครับเป็น task นะครับเห็นเขาบอกให้ลง 311อ่ะนะครับแต่ผมเนี่ยยังไม่ได้ปลดขี้เกียจนะครับเพราะว่ากิจกรรมมาก่อนผมก็เลยอยู่ฟาร์มด่านกิจกรรมนั่นแหละนะครับมันได้ตังค์ดีอ่ะ52,000แล้วมันต้องฟาร์มอยู่แล้วนะครับเอาตัวของอีเวนต์เนี่ยไปแลกของในร้านกิจกรรมด้วยนะครับมันก็win-win มากๆอ่ะแถมได้ตัว R drop มาอีกนะครับหรือว่าจะไปลงพวก ตัวของปฏิบัติการต่างๆ ก็ได้นะครับมันก็จะมีที่ให้ฟาร์มเยอะแยะเช่นกัน แต่ว่าช่วงเนี้ยฟาร์มนี่ไปก่อนนะครับบอกเลยว่าที่นี่คือ the best สุดยอดนะครับโหมดยาก3-2 ถ้าคุณผู้ชมฟาร์มไม่ไหวสามารถย้อนมาฟาร์ม3-1 ก็ได้นะครับอันนี้ก็ได้เช่นกันแต่ว่าตังค์มันจะเหลือ 40,000 อันนี้ 40,000 อันนี้ 50,000 แต่บางคนลงไม่ไหวมันก็ไม่เป็นไรครับก็ดีสุดแล้วนะครับ40,000 ก็ได้ห่างแค่หมื่นเดียวไม่ได้เยอะแยะมากมายก็ถือว่าคุ้มอยู่ดี แต่ถ้าไหวก็มา 32 ได้เลยนะครับเผื่อใครบางคนเพิ่งเล่นไงเพิ่งเล่นเนี่ย31 มันง่ายกว่านะครับ32 อาจจะยากหน่อย แต่ก็ค่อยๆทำตัวละครไป เอาของไปแลกนะครับแล้วก็ปั้นตัวละคร up skill ไปเรื่อยๆนะครับจากร้านเนี้ยสบาย easy bro นะครับโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี่แล้วกันนะครับเป็นการพูดครั้งที่ 2 ที่ผมแบบโคตรเหนื่อยเลย oh my god คลิปแรกเสียเสียใจมาก แต่เราไม่ยอมให้คอนเทนต์ดีๆหายไปครับ เรายอมอัดใหม่ได้พูดใหม่ซ้ำเดิมอีกรอบก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวของเนื้อหาที่ผมเนี่ยเตรียมไว้กดไว้ให้ดูเนี่ยอาจจะหายไปเยอะ เพราะว่าอย่างตัว buff CEO เนี่ยนะครับมันก็หายไปแล้วนะครับมันเสียไปกับคลิปที่แล้วไม่เป็นไรถือว่าเอามาพูดปากเปล่าแล้วกันวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกด subscribe เพื่อติดตามคลิปดีมันนะครับจากเกม Counterside ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า
เติมเงินเกมด้วย gift card ทั้งระบบ iOS และ Android สั่งซื้อผ่านเว็บ CGC Thailand ราคาถูกส่งไว รับโค้ดได้ภายใน 5 นาที ประหยัดสูงสุดถึง 14%เติมเองได้ปลอดภัยแน่นอน